ในขณะนี้หูโบลินยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่ในรถสโนโมบิล ในขณะที่เขายังคงช่วยเหลือเหล่านักวิจัยกว่า 200 คน ที่สถานีแมคเมอร์โด ในสหรัฐอเมริกา ให้ได้พักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย เขากลับไม่รู้ว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐกำลังหารือมาตรการตอบโต้การก่อกบฏกับกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นอยู่แล้ว ขณะนี้เขาอยู่ห่างจากสถานีแมคเมอร์โดประมาณ 2 วันโดยรถยนต์ หลังจากยืนยันแล้วว่าสมาชิกทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นได้กระทำการทรยศจริง เพนตากอนก็ไม่ได้ดำเนินการเชิงรุกมากนัก นอกจากการเตือนเจ้าหน้าที่สถานีวิจัยของตนเองให้ระมัดระวังชาวญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม เมื่อกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นทราบถึงกรณีผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้ว ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเอาชีวิตรอด และต้องการทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายต่อไป หลังจากการหารือกันตลอดทั้งวันระหว่างกระทรวงกลาโหมสหรัฐ และกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่น หัวหน้ากระทรวงกลาโหมสหรัฐได้มอบแผนรับมือการก่อความไม่สงบเบื้องต้นให้แก่กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่น อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวในการประชุมทางวิดีโอว่า แนวคิดของเราคือ ให้กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นส่งทีมเจรจา ซึ่งจะบินตรงไปยังทวีปแอนตาร์กติกา โดยเครื่องบินขนส่ง LC-130 Hercules ที่ได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษของเรา เพื่อพบกับสมาชิกทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นที่แปรพักตร์ เราต้องการทราบสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจง และในขณะเดียวกันก็ต้องการช่วยให้พวกเขามีเสถียรภาพผ่านการเจรจา ในอุดมคติแล้ว เราจะโน้มน้าวให้พวกเขายอมจำนน และนำตัวพวกเขากลับไปยังฐานทัพสหรัฐ เพื่อสอบสวนโดยตรง หลังจากได้ยินเช่นนี้ หัวหน้ากระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่น รู้สึกว่าวิธีการนี้ไม่น่าเชื่อถือเพียงพอ จึงกล่าวว่า ที่จริงแล้ว เราหวังที่จะส่งหน่วยรบพิเศษ 100 นาย และยานกราบสำหรับทหารราบปฏิบัติการพิเศษ 6 คัน ไปยังทวีปแอนตาร์กติกาโดยเร่งด่วน เพื่อจับกลุ่มคนเหล่านี้ และนำตัวพวกเขากลับมายังญี่ปุ่นโดยบังคับ เจ้าหน้าที่เพนตากอนส่ายหัวพลางกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ ตามสนธิสัญญาแอนตาร์กติกา ไม่มีประเทศใดได้รับอนุญาตให้ดำเนินการทางทหารในทวีปแอนตาร์กติกา แม้แต่การฝึกซ้อมทางทหารก็ตาม เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นหัวเราะอย่างอึดอัด และตอบกลับว่า แต่ท่านทูตกำลังเป็นตัวแทนของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาไม่มีข้อผูกมัดใดที่จะต้องปฏิบัติตามสนธิสัญญาเหล่านี้ หัวหน้ากระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวอย่างหนักแน่นว่า เราไม่อาจยอมรับความอัปยศอสูจากการปฏิบัติการทางทหารในทวีปแอนตาร์กติกาได้ ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุด คือให้คุณส่งเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีอาวุธไปปราบปรามการก่อจลาจล หลังจากพูดเช่นนั้น เขาก็เตือนอีกฝ่ายว่า ถึงแม้สมาชิกทีมสำรวจทางวิทยาศาสตร์ของคุณจะทรยศต่อประเทศชาติ แต่พวกเขาก็ไม่มีอาวุธ เราไม่จำเป็นต้องส่งทหารไปจัดการกับกลุ่มคนที่ไม่ติดอาวุธ กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน ปัญหาหลักคือด้วยสภาพอากาศในปัจจุบัน มีเครื่องบินเพียงไม่กี่ลำเท่านั้น ที่สามารถบินไปยังทวีปแอนตาร์กติกา และลงจอดบนแผ่นน้ำแข็งได้อย่างปลอดภัย ญี่ปุ่นไม่มีหน่วยงานของตนเอง จึงต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ชาวอเมริกันรู้สึกว่าไม่มีผลประโยชน์ใดๆที่จะได้รับจากเรื่องนี้ และไม่ว่าการกบฏจะถูกปราบปรามได้หรือไม่นั้น ก็ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขามากนัก ดังนั้น พวกเขาจึงไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่